สวัสดีครับ พบกันใน DIY by tong นะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำบล็อก ใส่อุปกรณ์ มันแตกครับ เนี่ยมันแตก ผมก็เลยว่าไปหาโฟมที่ไม่ได้ใช้มาครับจริงๆอาจจะไม่ต้องเป็นโฟมก็ได้นะ เป็นอะไรก็ได้ อันนี้เป็นแนวทางเฉยๆ ก็ในเบื้องต้นผมก็เอาเนี่ยมาวัดขนาด นี่เขียนปากกาไว้ แล้วผมก็ใช้คัตเตอร์ ค่อยๆเจาะเจาะทำเป็นวงไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับ ก็เดี๋ยวมาชมกันอีกทีตอนความคืบหน้ามากกว่านี้นะครับ ครับออกมาก็จะประมาณนี้นะครับ ก็มีทั้งหลวมทั้งแน่นปะปนกันไปครับบางอันก็หลวมเนี่ยแค่ยกก็หลุดก็มีเหมือนกัน ก็เดี๋ยวผมทำเสร็จทั้งหมดแล้วเดี๋ยวผมมาถ่ายให้อีกทีนะครับ ครับผมก็ทำเสร็จแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้ ก็ผมลองปิดลองอะไรละใช้ได้ปกติ อันนี้คืออันเก่าที่พัง ก็มีแหว่งมีอะไรไปบ้างก็แต่งเสริมเติมเข้าไปครับ ปกติจะไม่มีอันนี้นะครับ ผมซื้อมาแล้วก็เอามาใส่เพิ่ม ก็โอเค ผมขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ยังไงก็สามารถติชมคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ยังไงก็ฝากกดถูกใจด้วยนะครับ ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ